สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า เรื่องที่เราจะมาคุยในกันวันนี้นะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะ เออ ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับจริงๆมันก็ไม่ตัวหนึ่งหรอก มันเป็นสองตัวแหละที่ผมซื้อมานะ มันจะเป็นน้ำยาเคลือบยางดำกับน้ำยาเคลือบสีรถ แต่วันนี้ขอเอาแต่เรื่องน้ำยาเคลือบยางดำก่อนละกันนะ ช่วงนี้สมัยนี้ใช่ไหม ไอ้นู่นก็ปิด ไอ้นี่ก็ปิด โดนล็อกดาวน์ เพราะผมอยู่ในกรุงเทพในพื้นที่สีแดงเข้มใช่ไหม ปิดไปหมดเลย ของบางอย่างอ่ะ พอมันหมดมันต้องใช้อย่างพวก เอ่อ น้ำยาทำความสะอาด หรือพวกน้ำยาที่แบบ เคลือบยางดำอะไรเงี้ย จะไปห้างมันก็ลำบาก ก็ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็จะไถไถไถใน Facebook ก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งก็คือ เอ่อ มันจะเป็นน้ำยาเคลือบยางดำยี่ห้อ T K ONE นะครับ ก็ดูอะไรต่างๆนานาละ ดูก็สั่งมาใช้ก็ไม่น่าเสียหายอะไร ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เห็นราคาแล้วก็ดูแล้วเออ ก็น่าใช้งานดี ราคาไม่แพง แล้วก็เหมือนกับว่าเออ ก็เป็นการช่วยเหลือกับ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอ่ะ ก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยๆกันไปประมาณนี้แล้วกันนะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์รายละเอียดของเอ่อสินค้าไว้ให้นะครับ ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะ อ่ะ จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะก็จะ มารีวิวตัวน้ำยาเคลือบยางดำนะครับผม ก็พอดีไปได้มาจากในเพจเพจหนึ่งนะ เดี๋ยวจะขึ้น หน้าเพจให้นะครับ เป็นยี่ห้อ T K ONE นะครับ จริงๆอะผมจะมีตัวน้ำยาเคลือบยางดำนะครับ แล้วก็ จะมีตัว น้ำยาเคลือบสีรถอีกตัวหนึ่ง อ่า ที่ผมสั่งมานะ นี่นะครับ น้ำยาเคลือบสีรถที่ผมสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันดูแพคเกจจิ้งที่เขาเอ่อใส่มาผมว่า ค่อนข้างจะป้องกัน safety ได้ดีเลยนะ แล้วก็มีแถมตัวฟองน้ำมาให้ด้วยนะครับอ่ะแต่ยังไงเรื่องในวันนี้ผมอาจจะขอ เริ่มที่ตัวน้ำยาเคลือบยางดำก่อนแล้วกันดีกว่านะ ก็ เดี๋ยวบอกราคากันตอนท้ายคลิปดีกว่า ขนาดที่ผมซื้อมาที่เขาจะขายนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็ขวดประมาณฝ่ามือหนึ่งนะ พกพาได้ง่าย คุณสมบัติคร่าวๆนะ ก็คือทาแล้วก็ยางดำตามชื่อเลย แล้วก็กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นอกจากทายางดำแล้วเดี๋ยวผมจะลองทาชิ้นส่วนอื่นด้วยอย่างเช่น ตัวนี้พลาสติก อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัวสเกิร์ตข้างของผมนะ แล้วก็พวกตามยางขอบประตูต่างๆนะครับ ที่ว่าเพื่อนๆชอบมีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมมันขาวซีด เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงดี อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากอะไร อ่ะ เดี๋ยวขอขอดมก่อน กลิ่นก็จะ อ่ะ ฉุนๆนิดหนึ่งนะ รู้เลยว่าไม่เหมาะสำหรับทาภายในรถสักเท่าไหร่นะ ถ้าถามผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็เทมันสักนิดหนึ่งบนฟองน้ำนะครับ ปั๊บ ไหวไม่นิดละ ประมาณนี้นะ แล้วก็ลูบเลยบนยาง อืม อ๋อ รู้สึกเลยนะว่า ดำ ดำ ขึ้นมาแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แบบดำแบบดำแบบเยิ้มนะ มันจะดำแบบ สีดำแบบธรรมชาติหน่อยนะครับ โอเคนะ ส่วนตัวชอบนะ ไม่ชอบดำเยิ้มๆอ่ะ ชอบดำแบบธรรมชาติดูนานๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวลองเอา น้ำ มาฉีดดูแล้วกันนะว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งละ อ่ะเดี๋ยวจะ ลองเอาน้ำมาฉีดดูนะอุ๊บ อ่ะประมาณนี้อ่ะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปดู ดูเอ่อ เปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ได้เคลือบนะครับ ยางที่ไม่ได้เคลือบนะว่าน้ำมันจะ ลักษณะการเกาะของน้ำเป็นยังไงนะครับ อันนั้นมาที่ล้อหน้านะล้อหน้ายังไม่ได้เคลือบทั้งสิ้นนะครับล้อหน้าพอยังไม่เคลือบเนี่ยจับดูเลยรู้สึกเลยว่ามันสักๆ สักๆเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราลองเอาน้ำมาฉีดดูตอนที่ยางยังไม่ได้เคลือบ น้ำมันจะเกาะเรียงตัวมากกว่า ล้อหลังนะเห็นไหมน้ำมันจะเกาะเรียงตัวมากกว่าล้อหลังนะครับ เห็นไหม นี่ชิ้นส่วนตรงนี้พวกยางขอบประตูต่างๆพวกคิ้วขอบประตูนะ เห็นไหมมันจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เป็นด่างๆอย่างนี้ มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดี เปลี่ยนมันดีไหมผมบอกเลยเปลี่ยนไปใช้งานสักพักมันก็เป็นอย่างนี้อีก นะครับวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ไขตรงนี้นะเราก็ใช้พวกน้ำยาแบบนี้แหละน้ำยาพวกเคลือบยางดำเนี้ยมาใช้มาทานะครับ เพื่อให้มัน เคลือบ บริเวณนี้แล้วก็ให้สีกลับมาดังเดิมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปั๊บ อ่าเห็นไหม กลับมาดำเหมือนเดิมละอ่าฝั่งนี้ ยังขาวอยู่ อ่าใช้ได้ใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราก็ทาให้มัน อ่าแล้วก็ตรงนี้ที่มันด่างๆด่างๆเห็นไหมเห็นปะด่างๆเราก็ทาดู ปั๊บ โอเค อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งว่าจะเป็นยังไง ทิ้งไว้สักพักหนึ่งละ ก็ ถ้าเราดูจากในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะอาจจะมีแบบ นิดๆหน่อยๆอยู่บ้างนะครับ แต่ของพวกนี้ถ้าใช้เป็นประจำนะมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้อ่า ก็ใช้ได้ใช้ได้ ทาในชิ้นส่วนนี้ดูบ้าง อ่านี่ดูนะดูนะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าว่ามันจะแบบซีดๆหน่อยอ่ะเมื่อกี้ลงน้ำยาไปละก็เราก็ ใช้ที่เหลือทามันต่อ พวกพลาสติกยางดำต่างๆนะครับ อะไรที่มันเป็นพลาสติกเป็นอะไรเงี้ยสีดำอ่ะทาได้หมดแหละนะมันเคลือบได้หมดแหละนะครับ โอเค สวยดำเงาไม่เงาสิพูดผิด สวยดำดีนะครับ อ่ะกลับมาดูดูรอดูที่ยางของเรายางที่ ข้าง ใช้น้ำยาทานะครับกับ อันที่ไม่ได้ใช้น้ำยาทาโอ้น้ำแบบ เกาะแน่นไม่ไม่ไม่หลุดเลย อันนี้ไม่ได้ใช้ทานะน้ำเกาะแน่นมากเลยไม่ยอมหลุดออกมาจากยางเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะแตกต่าง กับที่ใช้น้ำยานะก็อาจจะมีเกาะอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะ อาจจะต้องลงน้ำยาเยอะกว่านี้นะครับ แต่เมื่อกี้ลองลงไปสักพักหนึ่งก็เนี่ยมันก็ หายไปประมาณ หนึ่งข้อนิ้วเนาะ ประมาณนี้อ่าหนึ่งข้อนิ้วได้ ก็โดยรวมโอเคก็เดี๋ยว คงจัดการทุกชิ้นส่วน ที่เป็นยางเป็นอะไรเงี้ยนะครับกับน้ำยาที่เหลือนะ เพื่อนๆสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ละเอียดไว้ให้นะครับแล้วก็หน้าเพจที่สั่งซื้อนะ อ่ะมาบอกเรื่องราคากันดีกว่า ขวดหนึ่งก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับสองขวดก็ร้อยหนึ่ง สามขวดก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าประมาณนี้นะครับก็ยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้นะออกไปซื้อของ เองก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ อาจจะเนี่ยแหละก็ใช้วิธีการสั่งซื้อของออนไลน์แล้วก็ให้เขาจัดส่งให้นะมันก็สะดวกดีราคาก็ไม่แพง ถือว่าใช้ได้ เมื่อเปรียบเทียบกับคุณสมบัติที่เขา การันตีหรือให้มานะครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะ เป็นไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว น้ำยาเคลือบยางดำยี่ห้อ T K ONE ไปนะครับ ก็ราคาเมื่อกี้ก็บอกไปในคลิปท้ายๆแล้วว่าขวดหนึ่งเนี่ยก็ห้าสิบเก้าบาทสองขวดก็ร้อยหนึ่ง สามขวดก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ค่าส่งอะไรก็ต่างหากแล้วเดี๋ยวยังไงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน เพจเขาอีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ คุณสมบัติอะไรต่างๆก็มันก็ตามชื่อนะนี่ผมก็จะมาเช็ดพวกพลาสติกสีดำยางรถยนต์ขอบยางประตูอะไรต่างๆนะ ก็อย่างที่บอกแหละซื้อมาด้วยความที่ว่าราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายดีสมัยนี้มันก็ไม่ยากเนอะเปิด Facebook ก็เจอร้านค้าขายพอดีเจอร้านนี้ก็เลยซื้อร้านนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนน้ำยาเคลือบสีรถผมก็ซื้อมา เหมือนกันนะเดี๋ยวขอติดไว้เป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับพอดีช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยอ่ะผมก็เลยยังไม่ค่อยได้ล้างรถเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเกิดล้างแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวน้ำยาตัวนี้ให้ดู เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ